ลำดับที่6กล้าเพียงดังกา พระพุทธภาษิต สุยีวัง อาหิริเกนะ กากะสูเรนะทังสีนา ปักขันดินาปะคับเพนะ สังกิริเทนะยีวิตัง หิริมตาจะดุจีวัง นิจังสุจิกะเวสินา อลีเนนา ปะกัปเพนะ สุทธายีเวนะปัสสตา แปลความว่า คนไม่มีหิริ กล้าเพียงดังกา มีปกติกำจัดคุณของคนอื่น แล่นไปเอาหน้า ขนองกายวาจา เป็นผู้เศร้าหมอง ย่อมเป็นอยู่ง่าย ส่วนคนมีหิริ แสวงหากรรมอันสะอาดอยู่เป็นนิจ ไม่หดหู่ ไม่ขนองกายวาจา เลี้ยงชีพด้วยปัจจัยที่บริสุทธิ์ เห็นอาชีวะหมดจดว่าเป็นสาระ ย่อมเป็นอยู่ยาก อธิบายความ ข้อว่าไม่มีหิรินั้น คือไม่มีความละอายต่อบาปทุจริต ไม่เกรงกลัวต่อบาปทุจริต กลับเห็นบาปทุจริตเป็นสิ่งพึงทำเพื่อการครองชีพ ข้อว่ากล้าเพียงดังกานั้น คือกล้าลักขโมยช่อฉนด้วยเล่ห์กลต่างๆอุปมาเหมือนกา ทำเป็นไม่สนใจในเนื้อหรือปลาที่ชาวบ้านตากไว้ นั่งเฉยอยู่แต่พอเจ้าของเผลอก็โฉบลงโดยพลัน จับเอาก้อนเนื้อหรือชิ้นปลาเต็มปากแล้วบินไปฉันใด คนกล้าเพียงดังกาก็ฉันนั้น อาจทำทีเป็นไม่สนใจตัวเงินทองบางอย่างในเมื่อไม่มีโอกาส แต่พอมีโอกาสทุจริตเมื่อใดก็ทำทุจริตทันที สำหรับบรรพชิตนั้น พระอรรถกถาจารย์พรรณนาไว้ว่า เข้าไปในบ้านกับภิกษุทั้งหลาย กำหนดที่ตั้งของอาหาร วงเล็บเปิด เมื่อภิกษุผู้มีความละอาย เที่ยวบิณฑบาตในบ้าน ได้อาหารพอยังอัตภาพให้เป็นไปแล้วไปสู่โรงฉัน พิจารณาแล้วดื่มยาคูแล้ว ทำกรรมฐานไว้ในใจ สาธยายพระพุทธพจน์ ปัดกวาดโรงฉันวงเล็บปิด บุคคลผู้กล้าเพียงดังกาไม่ทำอะไร มุ่งหน้าตรงไปยังบ้านเข้าไปสู่เรือนหลังหนึ่ง บรรดาเรือนที่กำหนดไว้แล้ว เมื่อชาวบ้านแง้มประตูไว้ทำการงานของตนอยู่ เอามือข้างหนึ่งผลักบานประตูเข้าไปข้างใน เจ้าของเรือนเห็นภิกษุนั้นแล้ว แม้ไม่ปรารถนาก็นิมนต์ให้นั่งบนอาสนะ ถวายข้าวยาคูที่ตนมีอยู่ เขาบริโภคตามต้องการแล้ว ถือเอาส่วนอื่นอีกแล้วหลีกไป บุคคลอย่างนี้เรียกว่า กล้าเพียงดังกา ข้อว่า มีปกติกำจัดคุณของคนอื่นนั้น คือ เมื่อได้ฟังใครคนหนึ่งสรรเสริญคุณของผู้อื่น เขารีบพูดทันทีว่า ก็เราไม่มีคุณเช่นนั้นหรือ คุณอย่างนั้นของเราก็มี และมีมากกว่าของคนโน้นเสียอีกดังนี้เป็นต้น รวมความว่าเป็นผู้มีปกติริษยา และยกตนข่มผู้อื่น โอ้อวดและมายา ข้อว่าแล่นไปเอาหน้า ความว่า เป็นผู้ชอบทำให้คนทั้งหลายเข้าใจว่า งานไรๆที่สำเร็จลงก็เพราะตน แม้งานที่คนอื่นทำแท้ๆก็โฆษณาว่าตนเป็นผู้ทำ หรือเป็นต้นเหตุให้ทำเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต่อเมื่อมีคนเห็น มีคนคอยยกย่องสรรเสริญได้หน้าได้ตา ข้อว่า ขนองกายวาจานั้น คือขาดความสงบเสงี่ยมเจียมตน ขาดความสังวร ทางใดเป็นทางได้ลาภสักการะชื่อเสียงแล้วเขาทำได้ทุกอย่าง แม้ต้องทำลายคนอื่นผู้สุจริตเขาก็ทำการดำเนินชีวิตตามศีลธรรมนั้นไม่มีความหมายสำหรับคนเช่นนี้ ข้อว่าผู้เศร้าหมอง คือมีชีวิตอยู่ด้วยกรรมอันเศร้าหมอง ได้แก่ทุจริตกรรม อเนสนากรรม วงเล็บเปิด การแสวงหาปัจจัยในทางอันไม่สมควร วงเล็บปิด บุคคลไม่ว่าบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ซึ่งมีลักษณะดังกล่าวมา พระศาสดาตรัสว่าเป็นอยู่ง่าย ส่วนบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ผู้มีลักษณะตรงกันข้าม คือมีหิริมีความซื่อตรงไม่กล้าทำทุจริต มีปกติยกย่องคุณของคนอื่น ไม่เอาหน้าไม่ขนองกายวาจาเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม สะอาด คือสุจริต เป็นอยู่ยาก ท่านผู้อ่านคงพอมองเห็นได้ในปัจจุบันว่า คนสุจริตจริงๆซื่อตรงจริงๆในการประกอบอาชีพนั้นร่ำรวยยากเพียงใด แต่พวกทุจริตคดโกงฉ้อราษฎร์บังหลวงร่ำรวยง่ายและเร็ว คนสุจริตบางคนทนอยู่ยาก วงเล็บเปิดคืออยู่อย่างยากจนวงเล็บปิด ไปตลอดชีวิต ส่วนคนทุจริตถ้าได้จังหวะเหมาะเพียง 2-3 ปีก็รวย แต่อย่าลืมว่ากฎแห่งกรรมกฎแห่งโทษและรางวัล มันไม่ได้หยุดลงเพียงเท่าที่เราเห็น มันจะต้องสืบต่อไปในภายหน้าในโลกหน้าอีกด้วย คนที่โกงเข้ามารวยแล้วล่มจมภายหลังก็มี และน่าเป็นห่วงชาติหน้าเป็นอย่างยิ่ง คนประกอบอาชีพสุจริต แม้จะไม่รวยเร็วหรือมากอย่างคนทุจริต แต่ก็พอยังชีพอยู่ได้และสบายใจ ไม่ต้องนอนสะดุ้งไม่ต้องหวั่นภัยทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ระยะเวลาของชาติหน้ายาวกว่าชาตินี้มาก เพราะฉะนั้นผู้มีสายตาไกลจึงน่าจะเลือกสุขในชาติหน้ามากกว่า คนเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพียงระยะเวลาอันสั้น60 ปีหรือ100 ปี แต่ชีวิตในนรกหรือในสวรรค์เขาอยู่กันเป็นพันปีหมื่นปี ชีวิตของมนุษย์ในโลกมนุษย์ถึงจะร่ำรวยอย่างไรก็เจืออยู่ด้วยทุกข์มากกว่าสุข บางคนยิ่งรวยมากก็ยิ่งทุกข์มาก ตามความเห็นของข้าพเจ้า หนึ่งและผู้เขียนเรื่องนี้ ว่าคนรวยมากก็ทุกข์มาก คนจนมากก็ทุกข์มาก คนที่ทุกข์น้อยคือคนกลางๆไม่รวยไม่จน จะเรียกว่าคนรวยก็ไม่ได้จะเรียกว่าคนจนก็ไม่เชิง ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า เป็นประโยชน์ในปัจจุบันนั้น ข้าพเจ้าคิดว่า มิได้หมายความว่า คนดำเนินตามนั้นแล้วจะต้องรวยทุกคน แต่น่าจะหมายความว่า ผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติเช่นนั้น ย่อมจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในปัจจุบัน รวมความว่า ถ้าจะมีคนถามว่า ควรจะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างไรก็ทรงตอบว่า ควรมีความขยันหมั่นเพียรในการหาทรัพย์ ในการรักษาทรัพย์ รู้จักคบคนดีเป็นมิตร และรู้จักใช้ทรัพย์ให้เหมาะสมแก่ ตน ข้าพเจ้ายังไม่เคยพบว่า ทรงยืนยันว่าทำสี่อย่างนี้ ทำให้คนรวยได้ทุกคนในชีวิตจริงเราจะพบว่า คนบางคนทำงานหนักมากประกอบด้วยธรรมทั้งสี่ประการครบถ้วน และไม่ข้องแวะด้วยอบายมุขใดๆเลยแต่ก็จนอยู่ตลอดชีวิต ตัวอย่างนี้มองเห็นได้ในที่ทั่วไป แต่บางคนไม่ต้องทำงานหนักถึงขนาดนั้นแต่ก็ร่ำรวยได้ จริงอยู่งานมีอยู่หลายประเภทหลายระดับชั้น คืองานที่ออกแรงกายการใช้สมองและงานรับผิดชอบ งานทั้งสามประเภทนี้หนักเกือบเท่าๆกันแต่หนักกันไปคนละอย่าง และท่านจะเห็นว่า คนที่ถนัดอย่างหนึ่งแล้วจะไปทำอีกอย่างหนึ่งได้ไม่ค่อยดี เช่นคนที่ถนัดทางแรงกาย เมื่อให้ทำงานที่ต้องใช้สมองหรือรับผิดชอบก็จะทำไม่ได้ ส่วนคนที่ถนัดทางใช้สมองเมื่อต้องใช้แรงกายก็ทำไม่ค่อยไหวเหมือนกัน ดูเหมือนว่าความรวยความจนจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่าง นอกจากการทำงานหนักตามความถนัดของแต่ละคนแล้ว ขอยุติการพูดเรื่องนี้ไว้ก่อน พูดไปจริงๆก็มีเรื่องพูดมากอยู่เหมือนกัน เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่ เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภ สัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรชื่อจุลสารี มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องภิกษุ จุลสารี ความว่า วันหนึ่ง พระจุลสารีทำเวชกรรม วงเล็บเปิด เวชกรรมคือการรักษาโรคด้วยยาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทรงห้ามไว้ในพระวินัยมิให้ภิกษุประกอบเวชกรรมแก่ผู้ซึ่งมิใช่ญาติมิใช่ปวารณาวงเล็บปิด ได้โภชนะอันประณีตมาแล้ว ได้พบพระสารีบุตรในระหว่างทาง จึงเรียนท่านว่า ท่านขอรับ กระผมทำเวชกรรมได้โภชนะนี้มาแล้ว ท่านจะไม่ได้โภชนะอันประณีตเช่นนี้ในที่อื่น ขอท่านจงรับโภชนะนี้ไว้ ผมจะทำเวชกรรมนำอาหารอย่างนี้มาถวายท่านหนึ่งนิด พระเถระฟังคำของพระจุลสารีแล้วเฉยเสีย หลีกไป ภิกษุทั้งหลายกลับมาสู่วิหารแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาบุคคลผู้ไม่มีความละอาย ผู้คะนองเป็นเช่นกับกา ตั้งอยู่ในอเนสนา21วงเล็บเปิดการแสวงหาอันไม่สมควรวงเล็บปิด ย่อมเป็นอยู่ง่าย ส่วนบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยหิริโอตตัปปะย่อมเป็นอยู่ยาก ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งยกขึ้นกล่าวแล้วในเบื้องต้นว่า สุยีวังอหิริเกนะเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว